สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาแนะนำสถานที่นะครับ สำหรับพี่น้องที่ชอบในสายป่านะครับ ชอบในสาย กางเต็นท์นะครับ ป่าหรือ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเดินป่านะครับ เดินป่าหรือกางเต็นท์ในป่านะครับทำอาหารในป่านะครับ พิกัดของผมนะครับ อยู่เขตพื้นที่นะครับป่าเขตพื้นที่ตำบลสมุทรนะครับ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ เขตตรงนี้เป็นเขตป่าสงวนนะครับเนี่ยฝั่งขวามือ ป่าสงวนพื้นที่ นับพันกว่าไร่นะครับสลับกับ ที่ทำกินของชาวบ้านนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ นอกเขตพื้นที่อนุรักษ์ป่าไว้นะครับ สภาพฝั่งป่าสงวนก็จะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีป่าบรรยากาศหรือคอนเทนต์ที่ เป็นป่าชัดเจนนะครับห่างจากหมู่บ้านชุมชนนะครับ ประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ เป็นจุดที่ผม เลี้ยงวัวเมื่อ คลิป ก่อนๆนี้นะครับประมาณ 4-5 วันที่แล้วนะครับ เป็นป่าที่ราบนะครับ แต่ก็เป็นตีนเขาโรงมั่วนะครับ เป็นหินลูกรังนะครับ สถานที่ที่แนะนำนะครับก็เป็นสถานที่ของผมเองนะครับสถานที่ในที่ส่วนตัวนะครับ ทางเข้าก็รถยนต์เข้ามาได้นะครับ รถยนต์เข้ามาได้ มอเตอร์ไซค์ก็เข้ามาได้นะครับ สัตว์ป่าที่เป็นอันตรายพวกเสือพวกไม้จิ้งจอกพวก อะไรนี่ไม่มีนะครับไม่มีช้างป่านะครับ มีแต่พวกสัตว์เล็กๆพวกงูอะไรธรรมดานะครับ งูจงอางงูเหลือมก็แทบจะไม่ค่อยมีนะครับจงอางนี้ไม่มีเลยนะครับ เนี่ยครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นที่ผมแล้วครับ นะครับเป็นจุดที่ผม ทำน้ำตกนะครับขออภัยนะครับผมขับรถ นะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำก็จะหลากมาจากนี้แหละครับพี่น้องไง ตกมาจากฝั่งป่าสงวนนะครับเนี่ย ก็จะ มารวมในจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ซึมผ่านนะครับ มายังที่ผมนะครับเนี่ยฝั่งซ้ายมือนะครับ ขออภัยผม ย้ายกล้องเร็วไปนิดนึงนะครับ ก็ลองดูนะครับ ปีแรก ว่าจะ เนี่ยครับ น้ำตกฝั่งซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็ทาง เข้าสวนแล้วนะครับ ว่าปริมาณน้ำจะมาสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ฝั่งขวามือก็จะเป็นป่าสงวนแล้วครับเนี่ยครับ นี่ทางเข้าสวนผมนะครับ ในเขตบริเวณสวนนะครับ ขอไปครับ เขตบริเวณสวนก็จะมี ห้องน้ำนะครับ มีอ่างอาบน้ำนะครับ มีต้นไผ่นะครับ สำหรับพี่น้องที่จะใช้เป็นอุปกรณ์ในการกางเต็นท์นะครับ นี่ครับไม้ไผ่ เหลือเฟือนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับป่านะครับ จะแขวนเปลหรือจะตัดเอาไป ประกอบฉากนะครับ เป็นการ กางเต็นท์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ มีให้บริการนะครับ ส่วนตัวผมกลางคืนก็จะไป นอนอยู่นี่บ้างนะครับ บางทีก็ ออกไปเข้าเวรนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ก็ไม่ได้อยู่นะครับ สถานที่ตรงนี้ก็ปลอดภัยนะครับ สามารถที่จะเข้ามาพักนะครับ มาพักหรือมาทำคอนเทนต์ต่างๆ ก็ได้นะครับ ผมแนะนำเท่านี้ก่อนนะครับ สมุนมา ต้อนรับแล้วครับ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ ขออนุญาตทำงานก่อนสักครู่ครับ เดี๋ยวตอบคอมเมนต์กลับไปครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ